อันนี้เป็นตัว theater ของเขานะคะ ชอบมาก ชอบโรงเรียนนี้มาก ติดหนึ่งในห้านะ โรงเรียนที่ visit มา รู้ละทำไมถึงเป็นโรงเรียนที่แบบติด top อะคือผลการเรียนก็ดี Facility ก็เลิศ ความแบบความ unique ของโรงเรียนที่เปิดมานาน แต่ว่าพอเข้าไปข้างในอะรู้เลยว่ามีความ modern ผสมผสานอยู่ โอ้ยตรงนี้สวยมาก โรงเรียนสวยเกิน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ปานแล้วก็ The Leys School วันนี้เรามาที่เมือง Cambridge กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรงเรียน The Leys School เนี่ยเขาน่าสนใจแล้วก็มี Facility อะไรให้เราได้รับชมบ้างค่ะ The Leys School เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มาก ๆ เลย เป็น traditional boarding school มีนักเรียนอยู่ประมาณ หกร้อย คนค่ะ เป็นนักเรียน boarding ประมาณ สองร้อย รับนักเรียนต่างชาตินะคะ เข้าอยู่หอพักตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด หรือประมาณ year เจ็ด ค่ะ The Leys School อะค่ะ เป็นโรงเรียนที่เป็น Top Academic School ที่หนึ่งเลยนะคะ ของอังกฤษ เพราะว่าเวลาอย่างเช่นเราจะ search ว่า Top Boarding School in ยู เค หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หาข้อมูลโรงเรียนให้น้องๆเนี่ย The Leys เนี่ยจะขึ้นมาเป็นแบบ Top ยี่สิบ ของ Traditional Boarding School ในประเทศอังกฤษ ด้วยพื้นที่อันกว้างขวางนะคะ แล้วก็อยู่ใจกลางเมือง Cambridge ด้วยเป็นเมืองแห่งการศึกษาเนาะเพราะฉะนั้นแบบสภาพแวดล้อมเขาอะจะค่อนข้างเอื้ออำนวยกับการเรียนรู้มาก ๆ เลย แล้วด้วยความที่เขาอยู่ในเมือง Cambridge เนี่ย แล้วอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย Cambridge ใช่ไหมคะ เขาจะมีเป็นพวกแบบ partnership หรือว่าเป็นเชิญ guest speaker จากทางมหาลัยเนี่ยมาที่ทางโรงเรียนได้ โรงเรียนมันก็จะเงียบ ๆ หน่อยนะวันเนี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นวันสุดท้ายของการเรียนการสอนก่อนหยุด Easter break อะค่ะ ได้บัตร visitor มาแล้ว and this is uh, คุณเฟน he will show me around the school. โอเค ไปเลยค่ะ อันนี้เป็น boarding house นะคะ เป็น boys boarding house ชื่อว่า School House เขามี full boarding อะค่ะ ที่เป็นหอของนักเรียนประมาณ แปด หลัง หอพักปิดอะก็เลยได้ดูแค่ common room ก็คือหอพักเมื่อกี้ที่เราไปได้ดูนะคะ ก็อยู่ตั้งแต่ year ไนน์จนถึง year สิบสาม เลย อยู่ได้ประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ มีห้องนั่งแชร์ตั้งแต่ สี่ คน สาม คน สอง คน แล้วพอน้องขึ้น year สิบสามอะค่ะ ก็จะการันตีเป็น single room นะคะ อันนี้เป็นตึกวิทยาศาสตร์ ก็คือตึกอะค่ะจะมี สาม ชั้น ชั้นบนจะเป็น chemistry ชั้นกลางจะเป็นฟิสิกส์แล้วก็ bio อยู่ข้างล่างนะคะ เราเข้าไปดู theater กันค่ะ ก็คือตึกพวก theater drama เนี่ยอยู่ติดกับตึก science เลย อันนี้เป็นตัว theater ของเขานะคะ ก็คือที่ The Leys เนี่ยเขาจะมีตัว จี ซี เอส อี A Level ของแบบวิชา Drama Theater ด้วย โห อลังการจัดอะ เป็นสนามแบบ everything yard <laughs> เล่นอะไรก็ได้ที่สนามนี้ ฟุตบอล รักบี้ คริกเก็ต เน็ตบอล ตรงนั้นก็เป็นสนามเทนนิส แล้วข้างหลังสนามเทนนิสอะก็จะมีอีก yard หนึ่งเหมือนกัน ก็คือเป็นโรงเรียนที่ใหญ่แล้วก็มีทีมกีฬาที่หลากหลายเลยนะคะ มีแบบทีมรักบี้ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว เขาก็แข่งระดับชาติกันเลย เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดู Design Technology Department นะคะ อุปกรณ์เยอะแยะมากมาย งานเหล็กงานไม้มาหมด ก็คือ ดี ที เนี่ยเขาเปิดทั้ง A Level แล้วก็ จี ซี เอส อี เลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าอันนี้คือ Electric Car ที่น้องๆกำลังแบบ working on it อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าแข่งขัน เขาบอกว่าที่จริงแบบมีแบบงาน Jewelry ให้ทำได้ด้วย เขาบอกว่านี่เป็นเครื่องแบบ ทรี ดี printer แบบเป็น laser cutter อะไรพวกนี้ด้วยอะแบบทำงานพวกเนี้ยให้ดูใกล้ๆ เจ๋งมาก อันนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เขาไว้สำหรับเรียน จี ซี เอส อี กับ A Level วิชาคอมพิวเตอร์ อันนี้เป็น Art Department นะคะ ห้องมันล็อกเข้าไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยว sneak peek ให้ดู ชอบมาก ชอบโรงเรียนนี้มาก ติดหนึ่งในห้านะ โรงเรียนที่ visit มา อันนี้ตึก Humanity นะคะ อันนี้คือหอ West House นะคะ เป็นหอน้องผู้ชายอีกหอหนึ่ง และแน่นอนมาถึง Cambridge ต้องมีที่เก็บจักรยาน เป็น City of Bicycle นะคะ เพราะว่าในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้ให้รถยนต์เข้าน้องเขาก็ปั่นจักรยานกัน เป็นหอที่แบบเหมือนหอเมื่อกี้เลย มี Facility เหมือนกันทุกอย่าง ไม่ได้มี preference ว่าน้องๆแบบไหนถึงจะได้อยู่หอไหนนะคะ คือบางทีน้องบางคนเขาแบบมีเพื่อนที่รู้จักแล้วมาเรียนก่อนแล้วอยู่หอนี้บางเขาก็ทำแบบ request ได้ว่าเอ้ยเขาอยากอยู่หอ West House นะ คิดว่าทุกหอน่าจะล็อกห้องอยู่นะตอนนี้ ก็เลยเข้าไปดูข้างในไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะคะ มีหอของน้อง Year เจ็ด Year แปด ด้วยนะคะ อยู่กันประมาณ ห้าสิบ คน ก็คือไม่ใช่ majority ของทางโรงเรียน แต่ก็คือสามารถรับน้องๆได้ตั้งแต่ Year เจ็ด Year แปด เหมือนกัน majority ของนักเรียนในโรงเรียนนะคะ จะเป็น Year เก้า กับ Year สิบ ที่จะมีแบบตัว bedding รองรับเยอะหน่อย มาค่ะ Sport Complex อันนี้ห้อง squash ก็คือแบบใครใช้ก็มา booking ได้นะคะ ก็คือในตัว Sport Complex เนี่ยจะมีห้องเรียนสำหรับ Sport Science ด้วย อันนี้เป็นห้องยิมโรงเรียนค่ะ อุปกรณ์ครบจัด นี่เราก็มองไปเห็นข้างนอกด้วยเป็นสนามหญ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู Indoor Gym จากชั้นสองกันนะคะ มีอีกยิมหนึ่งตรงนี้ โห โหยฟินน่ะ ใครสายออกกำลังกายนี่คือฟินนะ เห็นยิมอย่างเงี้ย อันนี้ Indoor Cricket Training นะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็น Indoor Gymnasium พอรักบี้กับฮอกกี้เป็นแบบ main sport เนาะ ปีล่าสุดก็คือไปทัวร์ที่ South Africa มา มีไปดูไบมาด้วย คือเขา support แบบอย่างดีอะไม่ว่าทางด้านกีฬาหรือว่า academic เทนนิสมีสองแบบด้วยนะ มีพื้นยาง แล้วตรงสนามหญ้าตรงเนี้ยก็ทำเป็นพื้นหญ้าได้ด้วย คือถามเขาว่ามีแบบนักเทนนิสวิมเบิลดันที่เป็นแบบศิษย์เก่าของที่นี่หรือเปล่า เขาบอกว่าน้องของแอนดี้เมอร์รี่อะค่ะ เจมี่เมอร์รี่ก็คือแบบเป็น alumni ของที่นี่ แล้วก็แบบไปแข่งวิมเบิลดันเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็น outdoor cricket training ค่ะ รู้ละทำไมถึงเป็นโรงเรียนที่แบบติด top อะคือผลการเรียนก็ดี facility ก็เลิศ ไปค่ะ ดู music department เขาก็คือมีวงออเคสตราเป็นของตัวเอง เพราะว่าเขาสอนทุกอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็มาใช้ของที่นี่ได้เหมือนกัน Recording Studio เป็นห้องซ้อมคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็เป็นห้องสำหรับสอบได้ด้วยเหมือนกัน ก็คืออันนั้นเป็นโต๊ะสำหรับคุณครูให้คะแนนแน่นอน เห็นไหมบอกแล้วทุกที่เขาแบบทำหน้าต่างโปร่งแสงจริง คือทุกตึกทุกห้องมีแสงเข้าอ่ะ แบบวิตามินดีฉ่ำ นี่เป็นบ้านของ Headmaster นะคะ ก็คือตอนแบบตอนก่อร่างสร้างโรงเรียนมีตึกนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่ดินโล่งๆก่อนที่จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเหมือนแบบตึกที่ค่อนข้างเก่าแก่ คือแบบถึงเป็นโรงเรียนที่เก่าใช่ป่ะ แต่เขาแบบ refurbish แล้วทุกอย่างดูสะอาดทันสมัย โรงเรียนร้อยกว่าปีแล้วอะมันควรที่จะเป็นแบบตึกแบบครึๆใช่ป่ะ แต่เนี้ยเหมือนพอเขาปรับโครงสร้างตึกก็เลยจะมีความแบบความ unique ของโรงเรียนที่เปิดมานาน แต่ว่าพอเข้าไปข้างในอะรู้เลยว่ามีความ modern ผสมผสานอยู่ อันนี้เป็น chapel ของโรงเรียนนะคะ คือเขาเป็นโรงเรียนที่แบบเออไม่ได้บังคับเด็กหรอก แต่เขาก็ encourage ให้เด็กมาเข้า chapel ในเดือนหนึ่งแต่ละบ้านจำเป็นต้องเข้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าใครมีเหตุจำเป็นทางด้านศาสนาค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยก็คือแจ้งเขาได้ว่าเออเข้าได้เข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่เราคนไทยเนาะเราไปทุกเทศกาลอยู่แล้ว โอ้ยตรงนี้สวยมากโรงเรียนสวยเกิน ตึกสวยอันเนี้ยก็คือเป็น boarding house ฝั่งซ้ายจะเป็นหอพักน้องผู้ชายนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นหอของเด็ก day student สามสิบเปอร์เซ็นต์ของโรงเรียนเนี่ยเป็นเด็ก day student ก็คือเขามาถึงโรงเรียนในตอนเช้าว่าเขาก็เหมือนแบบเข้ามาพักผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยในตัวหอพักของเขาได้ก่อน แล้วก็ตอนเย็นอยู่ได้ถึงประมาณสามทุ่มครึ่งก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะมารับกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปดู library กันค่ะ เขาบอกว่าตึกเนี้ยเป็นตึกที่เก่าที่สุดใช่ไหมก็คือด้านหน้าเป็นที่พักของ headmaster ข้างหลังก็เป็น library ก็คือมันจะเห็นความแตกต่างเลยอะบันไดเป็นแบบบันไดไม้เอียดอาร์ตโอเค ได้แค่นี้ละค่ะ เพราะว่ามันล็อก ไปดู swimming pool กันจ้า มีคลาสเรียนอยู่นะคะ ดูไม่ได้เดี๋ยว insert รูปเอาละกันเนาะว่าสระว่ายน้ำโรงเรียนเป็นยังไง อันนี้คือแบบทีมว่ายน้ำโรงเรียน The Leys นะคะ ไปแข่ง Bath Cup ทีม เป็นที่หนึ่งค่ะ ก็คือเอาชนะ Lancing College Lancing College ก็ว่ายน้ำดีนะ Thank you so much for taking me the tour today. ถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงเรียน The Leys หรือว่าอยากสมัครเรียนสามารถติดต่อพี่ๆ I E C มาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ Thank you so much.
Thank you.
Bye.